ตัดภาพลงมาทุ่งพี่เด้อมันนี่พี่น้องเลยเนาะ เสียงตัดหญ้าของพ่อปู่เพิ่นเสียงสนั่นพันพื้นอยู่ โดยกับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ พบพ่อกันอยู่ให้อยู่หน้าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเมื่อกันเนาะ โอ้ยผู้เสียงตาดำให้ไปว่าอยู่ตูบน้อยผู้พี่น้องเลย มันยังอะนะ เอ้ยนี่ต้องน้ำเล่นบางแน่ดิ โอ้ย ไฟดับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮ้อนฮ้อนเนาะอยู่ห้านนะ พากันหนีลงมาอยู่ตูบน้อยเย็นๆหน้าแม่ตุ้ยพี่แดพี่น้องเอ้ย
ไฟดับบ่
โดยแม่นไฟดับไปตุ้ยฮ้อนช่ำ
เออให้ว่าแล้วเป็นกันลงมานั่งผ่านเสียงน้อยแต่เข้ากู
ลงมาก็เห็นพ่อปู่แม่ย่าเฮ็ดเวียกสนั่นอยู่
อืม
ไม่สบายใจเลยขึ้นไปก่อนจังเวน <laughs> อาอิน ลงมาก็เห็นปู่เห็นย่าเฮ็ดเวียกสนั่นอยู่อ่ะ
อืม เพิ่นหา
บ่สบายใจเด้
งัวงัวจะกินหญ้าได้ห่อแลนหอบอยู่
กลับขึ้นไปคือเก่ากัน
ไปดูดน้ำมันนั่นน้ำรถจักเพิ่นเพราะมันเฮ็ดหยังตัดหญ้าเราอ่ะ
<laughs> ตัดหญ้านะให้แม่ตุ้ยเป็นคน อ่า
พูดไปเล่ามันเนี่ยมันเหี่ยวเพื่อเราสิตัดแล้ว
อ้าวแต่เก่าเราก็มีลูกสมุนแล้วสบายดี
บ่มี สบายด
โดี ย
แม่ตุ้ยน่ะฮุบหญ้าให้พ่อแค่ ให้งัวเรากิน
โดย
ให้งัวน้องเชอนี่แหละงัวน้ำกัน
โดย
มันเล่นห่อหันห่อนี่อยู่มันมีหญ้ากินลูกน้องเราบ่มามัน
ทุกพี่น้องเลย ผู้สมุนน้อยเพิ่นสบายดีไงไหม โดย น้องขายของอยู่โรดไฟดับฮ้อนมันนี่พากันหนีลงมาทงแล้วไม่ตุ้ยพี่
ลงมาอยู่วันเถียงน้อยก็แต่เช้าตื่นแล้วกันค่ะ
แต่ว่าอากาศเอ้ามันนี่พี่น้องเอ้ยแต่บ่มีแดดเนาะฝนคือสิตกนี่แหละแต่ว่าเอ้าเอ้าบ่มีลมเลย
อืมมันเอาแหละ
เนี่ยคืออะไรใครย่อยเอ้ยไม้เฮาก็ได้ บ่ได้โรงเรียนมานะ
ขึ้นมากินนี่
อืม
ขึ้นมาเดี๋ยวไปไปไปว่ะเพื่อ
ยังเหลือจะขั้นนี่ไงไหมเหลือขั้นนี่บ่สุดท้ายแล้วบ่นี่
อืม
โอเคตัดไว้ก็เหลือขั้นน้ำดำแล้วเนาะ
เพื่อน้าตัดแล้วยามันเหี่ยวว่ะไปไหมว่ะ
เอ อ
ก็ได้โชคมีโชคทองเนี่ยไปดึงไปไหนอะไรไปแก้มานะ
ไปไปไปกินกาแฟเย็นก่อนนะไอ้ดินชื่อกาแฟเย็นมาก็มาอิน ผูเอ้ยนิ้วลงแล้วพวกนี้ได้ไม้โดดได้ไหม <laughs> ลงไปยังไงนะปิงจับคนเฮ้ย ปิงจับคนคือสาวพรไอ้นิ้ว มาพี่ มากินกระปุ้นเนี่ยดินกับอินซื้อกระปุ้นมา มามามาพักผ่อนก่อน ป้าผัวเพิ่นเป็นคนอันตัดให้พี่น้องเลยเมียเป็นคน
เดี๋ยว เราอ่ะมันมันแล่นหันแล่นนี่อยู่เราอ่ะ
อันใส่ถุงใส่กระสอบ
มันบ่มีไผมันนี่แล้วรถ
แต่เราคือลูกน้องหลายแท้พอแขกหมูเรามาดิดน้ำค่ะ
มันได้รถเมื่อแดดแตกไผแตกมันเมื่อแดดเราอ่ะ
เอ อเห็นอยู่พี่ดวง พี่ดวงเห็นอยู่เพื่อนเวียดพอ
เออ
ลิ้นลิ้นเอิญพอแขกเอิญนิ้วเอิญพอแขกมากินกาแฟ กาแฟเย็นสิหรอ พุ่นลูกสาวให้น้ำไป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 ตุ้ยไปไปนั่งเสมอกันไป
เออไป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 
ไปกินกาแฟไปเซฟหญ้านะมาเสียวขึ้นพ่อละบ่เราสอบนะ
ปุ๊
ไปพุ่นบ่
หญ้านั่นนะอยู่
เออไปจ้ะไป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 ได้ไหมไปสั่งเสมอเด้อ
เออหญ้าดอกไว้นะแถวนี้มีแต่หัว ทำให้เอาไป
เอ้ยนิว
หัวรถ
ขึ้นมาทำแม่ สบายดี บ่ไปโรงเรียนบ่
ไปอยู่
โอ้ยไปอัน ปีงจีจับก้นคนเฮ้ย เป็นคือสาวพรนะเพิ่น สาวพรว่าแม็กนะ มายังเด้อเสื้อขาวให้ได้ไหมนี่ อ่านไหมลูกเก็บมาไหมโอ้ยเสื้อขาวว่าป้าไปไปซี่นี่เอาเก็บเอาเก็บเอา เลิกไปเฮียนเปื้อน ให้อย่างเด้ตาดำเอ้ย ไปเก็บนั่นถูกไหม ตาดำบ่สำบายพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่กับแม่ก็บ่สำบายเนาะเป็นไข้ ตาดำก็ขี้ห้อน แมงเชื่อก็ เซ็ตโตให้เพิ่นจนฮอดตีหนึ่งสลบเป็ดวัดแม่วัดลูกเลย มันนี่ก็บ่แดดเนาะพาเพิ่นลงมาดินน้ำแม่ตุ้ย มันฮ้อนเย็นอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ย ไหนได้ลูกให้ยังนี่
เมรัดมาแล้วนะ จะให้ยัง
เป็นยังเป็นยังให้ยังนี่ อ่าบ่สบายกระตูบ่ เฮ้ย
ทุจ้านะทุจ้า
ทุจ้ากัน
จ้าสบายดีจ้ะ
สบายดีอ่ะทุจ้าแม่ก่อนไหมทุจ้าแม่ก่อนไหม
โอ้บ่ทุจ้าก็บ่ทุจ้าเฮ้ยนี่
โอ้ยจะแม่ดื้อแท้มาพี่มาพี่ อย่างเด้
ไม่จะให้ใส่รถนี่
เนาะให้ใช่แม่แล้วพี่น้องเอ้ย
ฮะ
เมื่อไหร่ไอ้นิวตกน้ำไปจ้าหาเอิ้นไหม
นิ้วต้องน้ำแล้ว
โอ้ย ให้ปุ่งขึ้นได้อยู่บ่
เอา
มามาไปว่าเห็นไห้คือเอาชื่อนะนี่ ไปกันขึ้นไปขึ้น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 
ใส่ถุงมือ
สิลงไปอาบน้ำไว้นิ้วบ่
ยังไม่ได้บ่อันนี้
หุ่นนิ้วเอ้ย เป็นไข่เลย ชาวรัวเป็นไข่แล้วบ่คะ เดี๋ยวนี้มีแต่คนเป็นไข่วันนี้พี่น้องเอ้ยอันเอียงทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้น้อยวันนี้เนาะอยากนั่งบ่ มานั่ง ฮึบ นั่งลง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  เอ
ดูใช่ไหมดูเลย
อ นั่งลง
ดูดูใช่ไหม
อ่ะสบายดีก่อนสบายดีป้าดุ้งก่อนลูกละสบายดี
ดูจ้า
ขี้มูกกึกอยู่พี่น้องเอ้ยบ่บ่บ่ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนตกแล้วมันนี่เนาะฝนสิตกเลย ฝนไปตุ้ยก็สิลงน้องนิดมึงเนี่ยดินโอ้ยฝนสิตกอีกมึงเนี่ย อ้าวช่างมุก อืมตุ้ยตกแล้วฮัน มึงเนี่ยดิน โอ้ยตุ้ยก็ลงน้องมาเที่ยวมานั่งเลย คุณ ล่างกระโตแล้วขึ้นมากินเพอเด้ออินซื้อกาแฟกับ กับอันขับปุ้นมานี่นะพี่น้องเลยมาเด้อมาเด้อ ดิน เอาบ่นมปีดู เอิ้นแม่ตุ้ยนะเอิ้นไหม
พี่ โบ
ตู้ตีโป้โอ้ยวันได้ใส่วันไปใส่วันนะ เอาแม่ไปตุ้ยไปตุ้ยอาบน้ำแล้วเนี่ย น้ำใส่ซ้ำพออาบอยู่ดอก เมื่อยพี่น้องเอ้ย อาการบดีมื้อนี้นะแมงเสื้อเป็นไข่เนาะเมื่อยกระตนกระโตปวดเนื้อปวดโตไปเลยพี่น้องเอ้ย บัดน้องเสื้อบัดมาคิงฮ้อนเมื่อคืนนี่โตฮ้อน เสร็จโตฮ้อนตีหนึ่ง แม่ก็ตายคลอแม่ก็นอนเลย เมื่อยคือกันเศร้าแล้วบ่ดีนะบ่เคยไม่เศร้าแล้ว เอออยากกินนมปีกไอ้สบายดีป้าลูกงามๆเลย อืม เออหมากยังหมากส้มมาเด้หมากอันสุ่มๆมานี่ดูนี่มีตุ้ยลอยมาเลยดิมึงเนี่ย อู้บ่เลิกว่าดอกเนี่ยเอ้ยนี่ขี่หลังไปตุ้ยมาเลย เพิ่นอันเก็บหญ้าเมื่อยได้พี่น้องเลยคันคายเด้อพากันมาอาบน้ำเอ้ยนิวเพิ่นน่ะเอ้ยแม่ไปตุ้ยดิ ตุ้ยมากินปุ้น มาไว้ค่ะ โอ้ยไปไปเดี๋ยวเอาน้ำปีให้ตาดำก่อน มาเลยมาเลยเออแม่พอแค่มากินเฟ่นะเมื่อยนะ มากินเฟ่เย็นๆก่อน เย็นๆอากาศหน่อยเนาะไอ้ไม้ได้จากสอบจะเอาไปเอา หญ้านะ
สักเดียว
สอบเดียวโอ้ยสอบเดียวกันนี้คือหน้าป้าละหลายลานก็ได้ <laughs> ขึ้นมาขึ้นมาบอกไปตุ้ยเด้อ โอ้ยคานขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยพวกนี้
ใช่มาแล้ว
ลงไป
เอ้
แม่ได้ร้านได้ของดินใหม่เลยอ้างเลย
ย ว่าจะได้คืนนี้นะลูก
โดย
บ่ลูกจะได้เป็นบ่คืนนี้นะ
ไผซื้อให้ไผซื้อให้
ให้
บุญซื้อให้
เอ
เพิ่นบอกพ่อ้จันเพิ่นซื้อให้เดี๋ยวบ่มาจักเทื่อนะดินนานมา
ย งาน
ได้แล้วให้ฝากให้อาบุญซื้อให้
ให้ลูกด่า น่ะโอ้ยของน้อยของแขกมาเฮียอยู่พี่นี่น่ะ
อ้าว บอกพ่อจันเด้อ ได้เด้อเด้อพ่อแค่ไอ้ได้เด้อพ่อจัน
ลูก เบิ่งหาลูกละเบิ่งหาของเจ้าเบิ่งหาลูก
บ่เอาเด้อเด้อ
เบิ่งหาอ้าวเบิ่งปองนี่นี่เด้อปองเด้อนี่เด้อลมปองเด้อลูกเด้อเบิ่งแม่บายเบิ่งแม่
โอ้ ย ใช้หญ้าไปไว้ที่เราอยู่ใช่
ตั้งไว้นำคณะฮะ
เออได้จังไปถิ่มให้มันอยู่งัวอยู่อัน
อย่าละลาหัวจีนั่น
อยู่อยู่สวนพอ
มันแบกไปมันเหยียบหัวกับพ่อแห้งงัวบึนบึนเลยเบิ่งหาลูกแม่บายเนี่ย
แม่นั่นแหละ มันอยากกินปะ
เบิ่งหา
มามามากินปุ้นก่อนไปเปลี่ยนเสื้อก่อนได้ไหม
ไปไทยชินไทยแพ้กันเบิ่งละ
โดยโดยโดยพุ่นแม่ปุ้งเอากระตุกมาเลย
เบิ่งเบิ่งหาเบิ่งแม่บายเนี่ยอันอันอันดุบุญชื่อให้นะ อ้าว
ฮะ
นี่นะ
อุ้ยเอ้ยนิ้วงมหอยขึ้นมาใส่ซุปเท้าแม่ตัววะ
มามันอยู่ยังไง
ไปแม่ไม้ลงไปหางม
แม่บายลงงูเหมือนเพื่อนแน่
ไปอ่า
ไทยออกเชื่อฮะ ใช้มันคือบริปาก
ใส่หอยนะ ชอนเด้จะมาจากลงดินน้ำสิ
บอกคือบนบ่ปาก
มันบ่ปากว่าดินไม่ได้ดิน
เฮ็ดได้ดิน ไปงูให้เพื่อนแน่
บอกไปตุ้ยไปไทยสินไทยเสือแล้วดิน
แม่ไปไทยชินคนเด้อลุงเด้อ
ผู้ป้า
อุ้ย
ดตะ เอฟซีเฮงเว่าอยู่ว่ามาหาไม่ตุ้ยบัดไดย่อแต่ผ้าเข่า
พอแค่ว่า
มา
ไปทุกที่ทั่วแดง ว่าจะลูกจะได้มันเป็นน้ำผู้ใหญ่เขาหัน
เจียวปลาเด็กอีกแล้วพี่น้องโอ้ยมาคามมาคาม กินให้มันช่วงว่าช่วงว่าก่อนมาเด้อมาเด้อ
กันไปกินมะขามใช่ได้มะขามเข้าเขียวแม่งว่า
เจ็บบ่บัดนี้
คืนนี้ว่าจนไปกินยา
กินบ่
เราว่ะ
ลิ้นบ่กินเกียดินนะ
เจ็บเราว่ะ
มันเป็ด เป็นไข่ได้ตุ้ยเบิดคืนเมื่อคืนนี่ทั้งแม่ทั้งลูกเมื่อยครับ เมื่อยปวดกระตุนกระตัว นี่เนี่ยกิ้งห้อน
ตุ๊กตุ้มมาด้วย
อืม
ตุ๊กตุ้มมาด้วยตุ้มแม่ตุ๊กตุ้มลูกเอ้ย
แม่ตุ้ยตกตุ่ม
แม่
ไปอ่ะไปเปลี่ยนเสื้อไปเสื้อบอกแล้ว
แม่
แปลกบัดแล้ว
เด้อ
ดินตะกี้ถ่ายกินข้าว
จ้าเจ้า
มาไว้แล้วตุ้ย
เอาไปด้วย
รถไฟ
รถกิน
รถอิน
รถกิน
อ่ะอินดื่มใส่น้ำตาลบ่
ใส่อยู่แล้วท่านเปื่อยสองบวง
อันนี้เปื่อยไป มามาพี่น้อง
เด้ออาจะกินนะ
โอ้ยตีโตไปจิกจะเป็น
แล้วก็ไปเด้
ว้ายชนแม่
อ่าส่วนเมย์ใครอยู่ได้กันช่วงนั้นกระตกเข่าอันนี่แพง
บ่ ยันชนอาอินงายเงือบลงเพ เอาไม่ดูเอาไม่ดูวันดูที่เอาไม่ นับไม่นับไม่นับไม่ไปได้ยินนี่
น้ำไม้น้ำไม้ลูก
ไป
มายังก็
มาย่างนับไม่เดี๋ยวจะโดดมาเด้อโดดมาเด้อ
มายังไม่ได้ยินจับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยสวงวะสวงวะกินสม
ระวังโต๊ะคุณเลยลูกเอ้ย
จ้า ดู จี ด้วย
ตุ้ย
ทูทีตุ้ย แม่นบ่
วันก่อนแหละ
แม่นบ่ทูทีตุ้ยนะ
วายวายเกือบเอาไปโดดนี่ ปูเอ้ยนิว ยังชิลงต่อยว่านิวนะ
นั่งลงไปหาหอย
ไปแล้ว
อืมไปหาหอยมาไม่ตุ้ยดิ
ลงไปย่อน้ำฉลามมันเด้อลูกเด้อ นี่นะนี่นี่นี่
ของน้อย <laughs> โอ้ย
เต็มนั่นพอ
ที่ว่าได้ก็ระวังเหยียบแก้วด้วยเหรอเนี่ย
ใส่เกิบรถลูกเอ้ยใส่เกิบรถ
ยันมีแก้วได้
มีได้เนี่ย
โอ้ย ว่าเอาขึ้นเนี่ยนะแต่ตอนนั้น อืมอ่า จมเนี่ย
ใจเร็วเลย
เนี่ยนิว นิวลงน้ำเลยนะ บัดมาอยู่ตุ่มน้อยบัดเย็นเนาะอยู่ห้างกี่เนี่ยอู้ยคืออะไรไข่ย่อยพี่น้องเลย
นี่ลงหน้าแล้วบ่ แม่ฮอดเริ่มดิ หันจะพูดจะตันเข้ากัน
หันจะฝึกจะตานไม่ปุ้งวะ
จบเลยเราลินเนาะเฮา
บรรยากาศอยู่ทุ่งมันเย็นมานี่เนาะ
กันน้ำลินยังอยู่ลินเนาะ
บริเดชพี่น้องเลยหากบ่มีลมเนาะอยู่ในเฮือนเท่าน่ะ
ระวัง จูตี้ลงพุ่นนะ
บัดพ่อมาทงหน้าแล้วบัดมีลมแน่โอ้ยมีแฮงจะจ้อย อ้าวใส่ว่าไปหาพ่อแขกกาแฟ
ชิมก่อน
ตายเออน้ำมาน้ำแม่ผู้ ตัดหญ้าเอาข่อยเว่าอยู่ว่า ลงมาทงเลยเห็นปูกับยานทำงานหนักไม่สบายใจเลย
ไม่สบายใจเลยที่ขึ้นดีกว่า
กลับไปดีกว่า <laughs> เห็นปูกับย่าทำงานหนักเนาะเชอ
กลับดีกว่าตีลิน
ไม่สบายใจเลยกลับบ้านดีกว่าเชอเชอ
นาน้อยมันขึ้นมากินนางอันนี้
เนี่ยเอ้ยนี่ลอยน้ำนะ
เนี่ย ตกเลยลิน อ่ายังจะตก
มอยกินกิยานทอดน้ำมันอะไรอิน
บ่
ยานเพิ่นตูอืมยานเพิ่นคันคอว่าเห็นไอเอ๊ะเอ๊ะอยู่
กันพ่อบ่
ใส่ไม่ตุ้ยกินยังไม่ตุ้ยนะกินเธอ มาเลยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งตั้งกล้องไว้กัน มามาพี่น้องกินส้มกินส้ม โอ้ยขี้งอตุ่มหน่อย
เห็นข้างหน้าแล้ววะ
ตุ่มหน่อยสิฮักไอ้นี่
ใช้ล่นไปจักเนาะปะเอามาอีกเพื่อนเห็นว่าล่น
ใช่
ช่วยตัว
เอาก็บอกถั่วใหญ่จ้ะ
เอ้าใหญ่แล้ว
กับกระเทียมเอา
ใหญ่สุดแล้วอะ
ลายโพด ข้าวปุ้นกะ
น้ำตัวหนึ่ง
น้ำถ้วยหนึ่งตอนถ้วยหนึ่ง เสื้อกินบ่ข้าวปุ้นเสื้อ มาเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้องเด้อเนาะ
โอ้ ยสบายดีกินนี่ลืม
สบายดีเดียว
สบายดีเด้อ
ตาย <laughs> ลืมไปแล้ววันนี้พี่น้อง
เมื่อแต่ร้านให้วะ
ดิ้นได้เนี่ยมานะฮะแว่ดิ้น กินหมักหมักคามพี่ดอกไฟ ของส่วง ปลาเด็ก ปลาเด็กนัวๆไม่ตุ้ย
แปลกตุ้ยๆนั่นนะอันของคือของปอเตอร์นั่น
มาเด้อ
ถามแล้วเราจักเราบอกพวกใด
พี่พี่บรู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 บ้าบ้าพาดูน้ำเย็นได้ดูนะ
หาบ่เห็น
เป็นไข่ไม่ใช่ดูน้ำเย็นบดูก็ย่าเอาน้ำพุนๆน้ำมานะน้ำขวดใหญ่พอ โบแมน
อันนี้อันนี้ใส่ยาดิเว้ย
มาเด้อเอิญปลาดุงมาเด้อ มาคักก่อนนะบะ
ห้องปลาลุงเลยลูกหลัง อย่าดิ้นดิ้น แม่มาละดิ้น
อืมเอาแล้วพี่น้องนะ
อ้าวม่วงอยู่คน
อืม อืม
ตุ้ยถือมีด้ไม้เด้อตุ้ยน่ะใส่แล้วก่อน
เฮ เอาพัก
ถือมีดไม้เด้อพระเจ้ามาน่ะ
มาเด้อสิเบิดได้ มาเจอ
ถึงบอก
มาเฮาแว่บัด
นอนเด้อเจ้าอย่าโอนเด้อเด้อ
นอนเด้อ นอนเด้อแต่ดำอยากนอนอ่ะห้อนนอนไม่ได้พี่น้องไฟดับแล้ว
อ่ะนั่งลงนั่งลง ตัวอามอย่าโอนเด้อ
ลงมานอนอยู่ห่มพี่แหละ
โอเคโอเค
โอ้ยเมื่อไรยกเพราะว่า
อย่าโอนเด้อดินเด้อเออโอนไปพูดเลยตีนนะ
แข่งขึ้นมาละ
เออ
โอ้ย อ่ะ เสียงเพื่อนไง เฮ้เฮ้
ใช่พวกแขกมาขึ้นแล้วบ่
จับ
มากินน้ำเด้อพวกแขก
คุณ เพ่เย็นเด้อเสีย
เฮ้ยเย็นเด้อ
<laughs> ชื่อเราขึ้นมาโรงเรียนอย่างนั้นพี่น้องเห็นเราเห็นเบี้ยเดี๋ยวนั่งอยู่ชื่อรถตั้งแต่ไหนเนาะ <laughs> เนาะเออ
เด้อเด้อเด้อ
เออมาให้กันบ้างเถอะ ใช่ปะ
ข่อยบ่ได้ใช้เพชรมันจืดแล้วอ่ะ
มาไหวพี่
อืม
โอ้ห่างกับลูกวงเข้มๆเด้อ
เคยเย็น เอ้า แล้วว่าเรามา
ข้าวปุ้นถ้วยเดียว
เรา เจ้าเพชรวะ
ดินกินมากระปุ้นน้ำมาอินดิน
กินบ่ดิน เพื่อลูกเพื่อหลานเนาะลิ้นเนาะ
นอนแล้วพี่น้อง
ให้เราตาแล้ว
นอนแล้วนอนรถนอนรถเมื่อคืนนี่นอนยากได้เมื่อคืนนี่ พี่ความพี่งายอยู่
กันเพิ่นบ่นอนเว้นแห้งนั่นเนาะ
อืม เซ็ตโตสามสี่รอบจังเย็นนะ เพียงเพิ่นฮ้อนได้
มันร้อนเนาะอากาศมันแดด
อืม
หวาน อืมรับได้แล้ว
ตื่นขึ้นมาไข้แน่พี่น้องเลย เป็นป้าก็เป็นเพื่อน มาละมาเด้อมาเด้อ
จิ้มกันเลยอีกอันหนึ่ง
ตาย ไม่ปุ้ง พอไหวแล้วไปกินได้ ไม่ได้เลยแม่ไม่ตุ้ยค่ะ
น่าลงรู้แล้ว
อืมใช่แล้วนั่ง
อืมให้มาหลังเพื่อน ไม่แรกนะ ไม่ใช่ไหม
ไปแม่ดินไปเก็บหญ้าน้ำพอแขกดิน
กินบ้าปุ่นอยู่อ่ะเอ้า
อ๋อ
เอ้า
กินปุ่นบ้าน่ะกินไหม
กินดูไร
กินแล้วนอนเด้อนอนเว้นเด้อเดี๋ยวแม่ขึ้นไปเปิดห้านเด้อวันนี้ ให้ดินมานอนน้ำมาเย็นเย็นๆก่อน
เบิ้ง เบิ้งอ่ะอาที่คีบฮะ
นอนอยู่ห้านบ่ได้พี่น้องเลย
กินบ่นั่นน่ะเออคีบได้อีกเลยปะคีบแล้ว
โอ้ ย โอ้เก่งแท้ใช้ตะเกียบก็เป็นด้วยละเอิญปลาดุงแน่แพง
ทางปลาลุงแนมาเด้อปลาลุงค่ะ
เอิญปลาดุงกินยังกินยัง
ปุ้น บอกปลาลุงแน่
กินยังอะนะ
ลูกซีน
กินชีสเอ้าเว้ยเฮียแล้วบ่เป็นยังเชื้อโรคหยุดหยุดกินได้
ใส่สาดีเนาะลิ้น
โอ้ย
มาเลยตุ้ยจ้ะ
ให้ตุ้ยยังมามาจากเถื่อ
บ่จะได้จ้ะ
อืม หาเจอยังไงกันอ่ะเอามอเอามออยู่ เบิ่งเด้อเอ้ยนิวกับเอ้ยไม้
กินนะเอาเอาเอานี่ เอา
เมื่อยตานะอินเทิบลงเทิบลงได้อยากนอนได้
เดี๋ยวนอน
อืมอืมอืม
ฮะตุ้ยยังมาอีกนะอ้าวฮะ
ปลาเพราะมันพอตู้มาน้ำรังเช่านี่มาได้ดอกแกมบวกไปชื่อได้เห็ดโอ้เช่านี่นางเอ้ย
น่ะน้ำไว้ล้างมือ
อ่า
ตั้งไว้เตียงมันก็ได้ไหมจ๊ะ
พอตู้มาน้ำรังอยู่กิน
น้ำ
ตุ้ยสิขึ้นในไรบ้าน
ลูก เบิ้ง
โอ้ยบางแนมพาพ่อไปตุ้ยกับพ่อพาเข้าอีกเด้
บ่ได้ให้อัน บ่ได้ลูกเคยแล้วหาขอนใหม่มาใส่
อืม ตุ้ยสิขึ้นมาได้อันดิเออตุ้ยดิแม่ตุ้ยมันมันยังคาคออะไรอี
ยังนั่นยังคุณ
โอ้ยเกือบเกือบอยู่น้ำน้ำซ่ากินได้ไหม
กินลูกชิ้น กินลูกชิ้นนะ
เย็นเย็น
อืม
นี่
อืม
ได้บ่เอ้ยนิ้วก็เอ้ยไม้ได้บ่ ดองดอง
บ่ได้
บ่มีก็ขึ้นมาแล้วเลย
ก็เจ้าหอยชักดี
น้ำสลามได้ไหม
หน่วยทบปตีนปตีนนี่
ย่อน้ำสลามได้ลูก
มาเท่าเดชเราอันเก็บนาเรามือนั่นเราว่า อัน
ตุ้ยขึ้นมา
เป็นไปเกี่ยวหญ้าเรา
เตะ อุ้ยนี่ตะกี้อันเนี้ยอันนี้ลูกชิ้นก็เป็นอันนี้
อืม
เก่งแท้นี่อ้า หัวแล้วก็ล่นเลย
เบิ่งอาปะให้เด้อ ปะจะให้เด้อเด้อ
ยังนี่นี่ ตัวนี้มาเพิ่มนี่
กินชมมะขาม
อันนี้คือดุดลงแท้นี่เขาจะดุดลงนี่แท้
ชมมะม่วงมะขาม รุดลงกับผู้ที่ได้ไม่ตุ้ยไหลลงเลยกับมาอินทางน่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวกิน อืม
อืม
กิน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 นะ
มามามา
พอตู้ติงกินตัวนี้ติงอบเอาอันนี้
ปลาพี่น้องเอ้ย
อ่า เช้านี้นะแกงใส่หมกบวบ
ปลา
พุทธต้น
น้องเซอเออน้องเซอกินอันนั้นแล้วอาอินเพิ่นแบ่งขึ้นไปให้พี่น้องเอ้ยเนาะแก้วปลากับแกงปลา ป้อนตาดำเพิ่น
เฮ็ดดิ
นอนเด้อนี่เด้อวางตกเด้อหงายรางเด้อไม่ตุ้ยเชียว
อืม
ตูบน้อยก็สิฮักเลยพี่น้องเอ้ย พอได้เย็น
นั่งเนื้อเต็งค่ะ
อืมตั้งแต่หมอนิวท่านได้เกิดได้
เนาะตูบนี่นะ
ตั้งแต่ถือผ้าหมอนิวซ้ำแบบนี้แหละ
อืม
ติ
พอพอแขกเฮ็ดให้
หลายปีเลยเนาะ
หมอนิวจนได้เจ็ดปี
อ๋อ แปดปีเดียวบัดนี้ จนหมอแจ็คสิออกแล้วดิ
คนหมอแจ็คหยอกกันยังมี
เอาไปใกล้ไปตุ้ยดูก็ถ้วยกะ
กินตรงนั้นนี่
อืมเราบอก
น้องเชื่อก็เอาถ้วยนั่นค่ะ น้องเชื่อว่าแต่ได้ซื้อมาให้ไปตุ้ย
อืม อืม
กินน้ำกันนะลูกเนาะ
แซ่บบ่ลูก
อาบอง
ได้บ่นาง
เนี่ยเพิ่นกลืนจะเจ็บคอจักตุ้ยบอกคือว่า
ยันเจ็บคอไปเถอะ
คักอยู่เด้
นางเจ้าเจ็บคอบ่ลูกบ่อืมแม่มันเห็ด
เวลากลืนข้าวกลืนยังนาอยากยากเด้ อืม
เอออ่ะอ่ะ
แล้วก็ไออยากหักสิเด้
สมใจเออ
ช่างมึงไงตุ้ย
อาการบดีเด้พี่น้องไอ้ลูกอีตาจัน
อืม
ห่าน
ลูกบ่จันเพิ่น
อืม
เอิ้นพ่อจันมาไวๆลูกไข่สองรอบเลยเนี่ย
อืม
<laughs> บอกพ่อจันไปใช้ บอกไม่ตุ้ยนะ
ไปไปใช้ลูก
ฮะ
ไปเทพ
อืม
ไปไทยจ้ะตกนะนอมันยังเด้
เอ้าเอ็งกินนั่งยากเนาะอืม
แล้วนั่งบ่คักอินนั่งให้เราถึกเบื้องแล้วเลย
อืมนั่งยากเรื่องนะ
ห่านเป็นแบบนี้เด้
มัน
กิน
กินน้ำ
มีคาคอนะนาง
ข้าวได้สมัครคักแค่มันคาคอยันเจ็บคอจากดินบ่
นาง นางเอ้ยมันคาคอเจ้านี่บ่ดุ
โดยบอกตุ้ยนะ
มันคาคอบ่ดุบ่ ฮะ
กินในตุ้ยอ่ะกินในตุ้ย
กินตุ้ยกินตุ้ย
กินน้ำกัน
ให้ตุ้ยหนีบนะดูให้ตุ้ยหนีบนะ
ให้แม่นี่บ่ดุบ่
มันเป็นไงตุ้ยนี่กินตุ้ยกินตุ้ย
โดย
เออให้แม่ตุ้ยกินนี่บ่ดุบ่
เจ้ากินแล้วเจ้านอนน่ะตายอยากนอนนะฮะ
นี่อยากกะละแกะ
กินแต่นอน
กิน
กะ
เด้อเด้ออ่านอนอ่าอือเด้อเด้อ
บ่ยาลูกกินบ่ยา ยาแก้ไขอ่ะบ่
อืมแม่จะบอกกินบ่ดุ
กินแล้วค่ะ
อืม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 
อาลีนะกินตุ้ยอ่ะ บ่กิน
บ่เดดทางเอ้าเนาะดี
หน้ากับพี่ยังอยู่
บ่กินมะเขือนะมันสีนั่นค่ะ
พันคออยู่
มันสีคันคอดอก
มาอ่ะตุ้ยจำมาตุ้ยจำมา
ให้ตุ้ยจำปีเด้อให้ตุ้ยจำปี
จับพี่เอาเว้ย
เจ้าเจ็บคอบ่ลูกบ่
โดย
อ่า
ฮึบ่เจ็บพอดอก
บ่เจ็บนะ
ย่านหมูให้กินยาได้เมื่อคืนนี่แกแม่ถามว่าเจ้าเป็นไข้บ่ฮึฮึมาแค่คิงฮ้อนปันไปสั่ง เมื่อว่าเมื่อกินยา บ่หมอนอนน้ำอินบ่โด ให้อาอินเอานอนเด้อ
นั่นอู้จ้ะ
นอนน้ำตุ้ยเนาะ ให้ลูกนอนน้ำตุ้ยเด้อ
อืมช่วยมาตรงว่า
นอนอูเลยไม่รัด
คันเป็นไข้เป็นนาวแต่ข้าวน้ำไม่ได้อยากกินได้
อืมยกไปได้ดาว
เป็นนั่นเลย
อืมนอนอูก็ขึ้นได้ไหมน้ำหลังจ้ะ
เจ้าจะนอนอูบ่ลูก
มาไม่สาวนอนทำไม
ยาเลย
อย่า เอิญไหมเอิญนิ้วน้ำเนี่ยเอิญนิ้วนะ นิ้วเอ้ยขึ้นมาแล้วนิ้วเอ้ยบ่ได้ดอก ไปกวนดินน้ำไปซื้อหันแหละ ขึ้นมาขึ้นมา
แม่เขาจะได้หาหอย
อืม
อาบน้ำดิ
ไม่ได้ใช่ไหมได้ ดินเห็นบ่เอ้ยนิ้วอาบน้ำนะดิน เอ้ยนิ้วอาบน้ำเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม้อาบน้ำ
เนี่ย
โป๊ปลาแล้วบ่อยู่
มีปลาบ่มาที่ข้าวจ้ะ
อ้าวหาใช่ว่ากินแล้ว
โย่แล้วก็แล้วก็อยาก
อืม แล้วพายติบข่าวมาว่ากินแล้วว่ามากระยา
มีแล้วเจ้ะ
อืม
อืม
อืมกินมะขาม สองสามมะ
มักมองคุณ
ยินนะเป้ายินนะ
มักเผานะ
มาเป้ามาเป้าพ่อจันยา
มักเผาพอจานแล้วนั่นนะ
พวกป้าพ่อจันปลูกได้แม่นบ่
พอจานบุกแล้ว โดย
แม่นบ่ดิน
แน่แน่นอนลิ้นเนาะ
ได้กินมากอยู่เนาะดิน
ได้กินหมากมีแต่แมง
อืม
อืม
ไม่นั่งไม่นั่ง
เอาพวกป้าพ่อจันปลูกอ่ะ มันแมงอ่ะเนี่ย
ก็ผ้าพอจัน
มันมีหมากอ่ะ
ไม่นั่งไม่
หืมหมากเป้า
ไม่นั่งไม่ปักเป้า
โดยมันแมง โดย
ต่อกลาง
อืม กินยาไปสองมื้อเดี๋ยวเตือเทิบลงเทิบลง
อืม ก็ต้องฉากไว้ก็ยังเงาะจังเมื่อเปิดถึงลิ้นอัดไว้เลยค่ะ
อืม ให้ป่าเลย เอิ้นไว้ในนิ้วนะนะ ไว้นิ้วเอ้ยจ้ะ
นี่ก็ขึ้นนะมาให้กัน
อืมใช่แล้ว
อืมน่ะเอาไว้น่ะเอาไว้จ้ะ
นะ น้องเชอกินขนมนายเป็นไข่บ่แม่นบ่
มันแดดมันร้อนแน่
บ่ให้กินเด้อมันเด้อบ่แม่นในตู้ผู้ใหญ่ผู้ยังก็เป็นนะ
เอาน้องเขาว่าอยู่
เป็นเบิด ให้เจ็บเจือมันถือกระตุกนะให้เจ็บเจือ
น้องเขาว่าว่ามันขอห้อนฉันอยู่เมื่อนั้นนะ
ขอบใจอาอินได้ไหม ไม่ส่งอ่ะส่งเครดิตนะเปิดนะ ปลาปลาลาปลาลุงสบายดีนะสบายดีนะงามๆนะสบายดีแต่ดำขอนอนก็เด้อปลาลุง
ตาลำจากนอนแล้วจ้ะ
น้องเชื่ออยากนอนแล้วเฮ็ดเจือติกินนะ
หลับตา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 
ลาตา ลาตาผีก้อยสิมาจกกด อืมรับตาแล้วนอนแล้ว <laughs> โดยพี่น้องเลยเนาะให้ตาดำนอนน้ำไออินก้อนแม่สิดักเมื่อ ได้หาอินเมื่อชงเด้อ เดี๋ยวอินเมื่อชงดินเด้อสาแม่สิเมื่อเปิดห้านเนาะ เอ้าไม่ได้จะให้แม่เฝ้านะ
นอนกันจ้ะลูก
อืม
นอนกันได้ไม่รัดจ้ะ
นอนเด้อ ชาบาบอกเช้าเดี๋ยวแม่ให้กินยาได้ชักจุบได้ เฮ้ยจะเรียกแหกกันมุ้ยนะ แม่ชงอ่ะอุ้ยชงกระดิษนะ ชงกระดิษสีเขียวนั่นเลย
เงินทองบ่ ผู้ตัวบอกกินบ่
บ่บ่กินเห็นไม่ตุ้ยกินก็มีแห้ง แย่บ่ตุ้ย ไปนั่นเอฟซีบอกว่าให้รถขบวนติตุ้ย
ยก อืม
กินแซ่บกินนัวใช่ไหมติ
โกโก้เลยดิ
เออแม่ว่าจันนั่นดาวอ้วนดาวไปยากรถความอ้วนในเด้อว่ะ
บางเลยนะพื้นพัก
ระวังแข้งลูกระวังแข้งเบิ่ง
ไอ้บ้าลูกมันจะถูกเจ้าไว้ลูก
พื้นพักก็เถิมพระอุจางขมวนทั้งทั้งโคงทั้งอย่างกินเบิดแล้วเนี่ย
นี่คักดิโอ้ยกินแซ่บกินนัว
ยังมีขึ้นบ่
เย้ว กินเบาอิ่มกันนอนมารับดิตุ้ย
อืม คืนนี้ก็ ง่วยไปปิ้งปลาแห้งอีก
มีก้อยเข้ามานี่
อืม
คืนนี้ก็ นั่งกินปลาแห้งก็
กินนี่ได้คืนนี่นะ
นาน อ่าเอ้าเราอยู่เรากินข้ามเดียวหนึ่งตอนเรากินอ่ะ กินหน่อยกินทีละหน่อยกินหลายรอบพี่น้อง แต่รอบนี้รู้สึกว่าบ่หน่อยอ่ะ <laughs> เผื่อชงสวยแล้ว ไปไปจะลาพี่ด้าน้องแล้วพี่น้องเลยเนาะ
เลย
พาตาดำลงมานอนเย็นๆนะมาอินยูทูบน้อยพี่น้องเลย
อืม
อยู่เพื่อนไฟดับมันฮ้อนเนาะ ลงมาหาไม่ตุ้ยคือเก้า
อืม
บัดอยู่ตูพี่เดือดร่มเย็นจุ้ยๆพี่น้องเลยนะ
กิน
อยู่ตรงไหนตรงหน้าดิ
ตรงไห้ตรงนามันโล่งเนาะมาอยู่ในบ้านมันบังกันพี่น้องเลย บังเพื่อนบังซ่านหนดลมบ่เข้าฮ้อนฮ้อนอะอินกัน
แลนลงมา
ดิ้นลงมา <laughs> แล่นลงมาเนาะดิน
โอ้ย
นั่งอะไรกันเนี่ยไฟก็คือฟ้าฝนไม่ได้ตกเนาะคืออับ
นั่งกินเนาะ
แค่มืดอยู่แล้วดิ
มืดขึ้นไม่ใช่เลยพี่น้องเลยคือไม่ได้ตกเนาะ
จักว่าไพ่รับได้นั่นของนางแต่เช้าพุ่น
อืมไปไปจ้ะพบพ่อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องคลิปนี้ไปแล้วกินส้มต่อกันแม่งเชื่อกัน
สบายดีเด้ อ จบตัว
พอช่วงวะช่วงวะ